สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn Learn อ่าในคาบนี้นะ เราจะขึ้นหัวข้อใหม่นะ แต่ว่ายังอยู่ในบททศนิยมเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเรื่องทศนิยมที่เท่ากันนะ เนื้อหาของคาบนี้เนี่ยจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .สี่ เล่ม สอง ของอักษรนะคะอ่าให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า หกสิบสาม นะ นักเรียนจะเจอหัวข้อทศนิยมที่เท่ากันนะคะอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยครูแนนเตรียมรูปให้นักเรียนทั้งหมด สาม รูปนะ ก็คือรูปกอไก่ รูปขอไข่ แล้วก็รูปคอควายนะ อยากให้นักเรียนทุกคนช่วยครูแนนนิดนึงนะว่าจากทั้ง สาม รูปเนี่ยแทนทศนิยมอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่รูปกอไก่กันเลยนะคะ รูปกอไก่เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ที่ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันเอ่ย สิบ ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ แล้วก็ถูกระบายสีไป สอง ส่วน ถูกระบายสีไป สอง ส่วนจาก สิบ ส่วน เขียนแทนทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดสอง แบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะแล้วรูปขอไข่ล่ะคะ รูปขอไข่เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ถูกแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ ถูกระบายสีไป ยี่สิบ ส่วน อ่ะ ยี่สิบ ส่วนจาก หนึ่งร้อย ส่วน เขียนแทนด้วยทศนิยม ศูนย์จุดสองศูนย์ แบบนี้นะ อ่ะ แล้วรูปคอควายล่ะคะ รูปคอควายเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ถูกแบ่งออกเป็น หนึ่งพัน ส่วนเท่าๆกันนะ แล้วก็มีกี่ส่วนคะที่ถูกระบายสี มี สองร้อย ส่วนค่ะ สองร้อย ส่วนจาก หนึ่งพัน ส่วน เขียนแทนด้วยทศนิยม ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่า จากทศนิยมทั้ง สาม จำนวนเนี้ย หน้าตาทศนิยมไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม อันนึง ศูนย์จุดสอง อันนึง ศูนย์จุดสองศูนย์ ส่วนอีกอันเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ เออ ทั้งสามอันนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างคะนักเรียน จากรูปนะคะทั้งสามรูปเลย รูปกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ย นักเรียนสังเกตไหมว่าพื้นที่สีฟ้าๆเนี่ย ทั้งสามรูปนี้เท่ากันไหมเอ่ย เท่ากันใช่ไหมคะอ่าแสดงว่าทศนิยมทั้งสามจำนวนนี้มีค่าเท่ากันนะคะ อ่าแสดงว่าถ้านักเรียนมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นตอนแรกนักเรียนมี ศูนย์จุดสอง เนี่ย แล้วนักเรียนอยากทำทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ ให้กลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง หรือว่าทศนิยมสามตำแหน่ง โดยที่ค่าของมันยังเท่าเดิมอยู่เนี่ย นักเรียนทำได้ง่ายๆเลย ก็คือเติมเลขศูนย์เข้าไปค่ะ อย่างตอนแรกนะ ถ้านักเรียนมี ศูนย์จุดสอง ที่เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วถ้าอยากทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวค่ะนักเรียน นักเรียนก็จะได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ ที่เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะ แต่ว่าค่าเนี่ยยังเท่ากันอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้านักเรียนมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วอยากทำให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง นักเรียนเดาได้ไหมคะว่าเราต้องเติมเลขศูนย์กี่ตัว เราต้องเติมเลขศูนย์สองตัวใช่ไหมคะอ่าถ้าเราเติมเลขศูนย์สองตัวก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ นะ เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ แต่ว่ายังมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง อยู่อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมทศนิยมที่เท่ากันนะคะ ทำได้ง่ายๆด้วยการเติมศูนย์เข้าไปเนาะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่แปด โจทย์บอกว่าให้หาทศนิยมที่เท่ากับทศนิยมที่กำหนดให้ ข้อแรกเนี่ยโจทย์กำหนด ห้าจุดสอง มานะอ่าแล้วทศนิยมที่เท่ากับ ห้าจุดสอง เนี่ยมีอะไรบ้าง อันแรกที่เรารู้เลยก็คือ ห้าจุดสองศูนย์ ซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราทำได้โดยการเติมศูนย์กี่ตัวคะนักเรียน เติมศูนย์หนึ่งตัวเนาะอ่ามีอีก มีทศนิยมอื่นๆอีกไหมคะที่มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสอง แน่นอนมี เป็น ห้าจุดสองศูนย์ศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเนาะ ในกรณีนี้นักเรียนเติมเลขศูนย์กี่ตัวคะ เติมเลขศูนย์สองตัวใช่ไหมคะ อ่า ก็จะกลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้วนะ แล้วค่าของทศนิยมทั้งสองจำนวนนี้เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสอง นะคะ อ่า เรามาดูข้อถัดมากันบ้าง ข้อถัดมาเนี่ยโจทย์กำหนด สามจุดศูนย์หนึ่ง มาให้นะคะ ทศนิยมที่เท่ากับ สามจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ สามจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเอง ก็คือเราเติมเลขศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวนะคะ เพื่อที่ทำให้กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเนาะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนด สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ศูนย์ มาให้นะคะ ทศนิยมที่เท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะมีอะไรบ้างเอ่ย ตัวแรกก็คือ สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ซึ่งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อีกตัวก็คือ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองค่ะ อ่าถ้าเราได้เรียนเนื้อหากันไปแล้ว เราก็ต้องทำโจทย์ใช่ไหมคะ ซึ่งโจทย์ที่ครูแนนจะทำวันนี้เนี่ยอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ของอักษรนะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้า หกสิบห้า นะคะ นักเรียนจะเจอโจทย์แบบที่คุณครูแนนกำลังเปิดให้ดูอยู่นะ ซึ่งอันแรกเนี่ยไม่ยากเลย อันแรกให้เราโยงเส้นจับคู่ทศนิยมที่เท่ากันนะคะ มาเลยข้อแรก ข้อแรกเนี่ย ทางซ้ายมือเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะอ่าแล้วทศนิยมที่เท่ากับ ข้อแรกเนี่ยคืออะไรนะ เรามาดูทางขวามือนะ ทางขวามือเนี่ยนักเรียนจะเห็นอยู่จำนวนหนึ่งก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด นะ ซึ่งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะอ่าอันนึงจุดแปดและอันนึงจุดแปดศูนย์เนาะ เท่ากันเลย เราก็โยงเส้นนะ แบบนี้นะคะอ่ะมาที่ข้อสองกันบ้าง ข้อสองเนี่ยทางซ้ายมือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าเจ็ด นะคะอ่ะเรามาดูทางขวามือสิ มีทศนิยมอะไรที่เท่ากันกับทศนิยมจำนวนนั้นบ้างอ่ะนักเรียนเจอไหมเอ่ย คุณแนนเจอแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้นี่เอง หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ ซึ่งเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเนาะ นักเรียนทำได้ง่ายๆด้วยการเติมศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ข้อนี้นะคะมาที่ข้อสามกันบ้างนะ ข้อสาม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกห้า นะคะอ่าเจอไหมคะว่าทางขวามือเนี่ยตัวไหนเอ่ยที่เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า เจอยัง คุณแอนเจอแล้วนะ เท่ากับตัวนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกห้าศูนย์ นั่นเอง ก็คือเราเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวนะคะ ข้อสี่ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากได้ทศนิยมที่เท่ากันเนี่ย เราอาจจะเติมเลขศูนย์อีกหนึ่งตัวใช่ไหม เพื่อให้กลายเป็นสองตำแหน่ง หรือว่าเติมศูนย์สองตัว เพื่อให้กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง อ่า ซึ่งก็คืออันแรกของทางขวามือเลยค่ะ อันนี้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ต่อมาข้อห้าค่ะ ข้อห้า หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าศูนย์ อันนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะ อ่า ทศนิยมที่เท่ากันกับจำนวนนี้ อาจจะเป็นสามตำแหน่งเนาะ ก็คือเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว หรืออาจจะเป็นหนึ่งตำแหน่งก็คือจะไม่มีศูนย์ที่ตรงนี้ ซึ่งจำนวนทางขวามือก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า นะคะ ที่มีค่าเท่ากัน ต่อมาข้อสุดท้ายเหลืออันเดียวนะคะนักเรียน ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะ อ่าถัดมาที่ข้อสองใหญ่กันบ้าง ข้อสองใหญ่เนี่ยโจทย์บอกว่าให้กากบาททับทศนิยมที่ไม่เท่ากับทศนิยมที่กำหนดนะคะอ่าเรามาดูข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งเนี่ยโจทย์กำหนด ศูนย์จุดเจ็ด มาให้นะคะ ซึ่งจากกรอบข้างล่างเนี่ย นักเรียนหาเจอไหมคะว่าทศนิยมตัวไหนที่มีค่าไม่เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ถ้านักเรียนเจอแล้วให้นักเรียนกากบาททับเลยนะ อ่าอันแรกเลย ศูนย์จุดสองเจ็ด นะคะ ไม่ใช่แน่นอนไม่เท่ากันแน่นอน กาทิ้งได้เลยอ่านักเรียนเจอไหมเอ่ยตัวอื่นๆอ่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ถ้าไม่มีเลขหนึ่งนะอ่าอันนี้มันจะเท่ากันกับที่โจทย์กำหนดนะ แต่ว่ามันมีเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เท่ากัน อีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะนักเรียน อันนี้ไม่เท่ากับตัวที่โจทย์กำหนดนะ กาทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นตัวที่เท่ากันกับโจทย์ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ อ่ามาที่ข้อสองกันเลยนะ ข้อสองเนี่ยโจทย์กำหนด สามจุดแปดศูนย์ มาให้นะคะ อ่ามีอะไรบ้างนะที่ไม่เท่ากับทศนิยมที่โจทย์กำหนด โอ้โห เจอแล้วค่ะตัวแรก ตัวแรกคือ สามจุดแปดเก้า ข้อนี้ไม่เท่ากันนะ ก็ต้องกาทิ้งนะ อ่าแล้วตัวนี้ล่ะคะ สามจุดแปดศูนย์ศูนย์ สามจุดแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เท่ากันกับโจทย์ไหมคะ เท่านะคะ มันคือทศนิยมสามตำแหน่งเนาะ ก็คือเราเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่กานะ อ่าแล้วตัวตรงกลางล่ะคะ สามจุดศูนย์แปดแปด ข้อนี้ไม่เท่ากันกับทศนิยมที่โจทย์ให้มานะ ก็ต้องกาทิ้งไปเลย อ่าส่วน สามจุดแปด เนี่ย เป็นทศนิยมที่เท่ากันกับโจทย์กำหนดนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย สามจุดเก้าศูนย์ เนี่ย อันนี้ก็ไม่เท่านะ ก็ต้องกาทิ้งนะคะ อ่ามาที่ข้อสามกันบ้าง ข้อสามเนี่ย โจทย์กำหนด สิบสี่จุดหกศูนย์ศูนย์ มาให้ค่ะนักเรียน อ่ามาดูตัวแรก ตัวแรกคือ สิบสี่จุดหกศูนย์ อันนี้นักเรียนว่าเท่ากันกับที่โจทย์กำหนดไหมคะ เท่าใช่ไหมคะ มันคือทศนิยมสองตำแหน่ง อันนี้เรากาไหมเอ่ย ไม่กานะ มาที่ตัวที่สองกันบ้างค่ะ ตัวที่สองคือ สิบสี่จุดหกหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่เท่านะ ก็ต้องกาทิ้งนะ แล้วก็ตัวตรงกลางนะคะ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็ไม่เท่าใช่ไหม เราก็ต้องกาทิ้งนะ แล้วก็ตัวตรงนี้ล่ะคะ ก็คือ สิบสี่จุ จุดศูนย์หก เท่าไหมเอ่ย อันนี้ไม่เท่านะคะนักเรียน เราก็ต้องกาทิ้งนะ ส่วนตัวสุดท้าย สิบสี่จุดหก อันนี้เท่ากันแน่นอน เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ อ่า ส่วนข้อสี่ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายโจทย์กำหนด ห้าสิบห้าจุดเจ็ดหกศูนย์ มาให้นะคะ มาดูที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรก ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด อ่า อันนี้ถ้าเกิดเป็น เจ็ดหก เนี่ย อันนี้จะเท่ากันอยู่นะ แต่ว่าข้อนี้เป็น หกเจ็ด ไม่เท่ากันเราก็ต้องกาทิ้งนะคะ ต่อมา ห้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้ก็ไม่เท่ากันกับที่โจทย์กำหนดนะคะ เราก็ต้องกาทิ้งนะ อ่า ตัวตรงกลางบ้างล่ะ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดหก อันนี้เท่ากันกับที่โจทย์กำหนดนะคะ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ เราก็ไม่กานะคะ อ่า แล้วก็ตัวมุมล่างซ้ายบ้าง ห้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ อันนี้เนี่ยไม่เท่ากันกับที่โจทย์กำหนดนะคะ นักเรียน เราก็ต้องกาทิ้งนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด โอ้โห อันนี้เห็นชัดเจนเลยไม่เท่ากันนะ ก็ต้องกาทิ้งนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโจทย์ที่เราทำกันไปในคาบนี้ คาบนี้จำได้ไหมเราเรียนเรื่องอะไร เราเรียนเรื่องทศนิยมที่เท่ากันนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนจากกันเรามาทวนกันก่อนเนาะ ถ้าสมมุติว่าครูแนนมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่ะ อย่างเช่นครูแนนมี ศูนย์จุดห้า แบบนี้ ครูแนนต้องการหาทศนิยมสองตำแหน่งแล้วก็สามตำแหน่งที่มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์จุดห้า ครูแนนทำได้ยังไงคะนักเรียน ถ้าครูแนนต้องการสองตำแหน่งครูแนนก็ต้องเติมศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าครูแนนต้องการทศนิยมสามตำแหน่ง นักเรียนว่าครูแนนต้องเติมศูนย์กี่ตัว สองตัวเก่งมาก อ่า แล้วทำนองเดียวกัน ถ้าครูแนนมีทศนิยมสองตำแหน่ง อย่างเช่น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง แบบนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะ ครูแนนอยากได้ทศนิยมสามตำแหน่งที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ครูแนนทำได้โดยการเติมเลขศูนย์เข้าไปอีกหนึ่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนกันไปในคาบนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำโจทย์นะ ซึ่งมีอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป สี่ เล่มสอง แล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สี่ เล่มสอง ของอักษรนะคะ สำหรับคาบนี้คุณแนนฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education